สวัสดีค่ะ สวัสดีที่รักทุกคนนะคะ ตอนนี้โค้ชซูหนี่นะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ใต้ต้นผลไม้นะคะ ผลไม้ อันนี้เขาเรียกว่า มะไฟค่ะที่รักทุกคนมะไฟนะคะ ให้ดูค่ะความดกของนางเห็นไหมคะความดกของนางดกมากมายก่ายกองค่ะพี่น้องทุกคนเห็นไหมคะ เอ้ยยังดิบอยู่นะคะ สุกก็ประมาณสิงหาค่ะนะผลไม้ข้างบ้านนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะนะคะ เป็นมะปรางนะคะมะปรางสุกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเห็นไหมคะอันนี้ยังไม่สุกกินไม่ได้แต่บอกเลยค่ะว่าร้อนมากร้อนมากเพราะมันคือมะไฟนั่นเองนะคะ เดี๋ยวสักครู่พาไปดูมะปราง อันนี้นะคะก็จะเป็นดอกเกาลักนะคะ เป็นเกาลักที่เขาคั่วกินนะคะ โลละเป็นกี่ร้อยนะ400-500เป็นพันนะคะ ที่รักทุกคนนี่ก็ออกดอกแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีลูกเนาะเดี๋ยวให้มันออกผลแล้วจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูมะปรางกัน ว้าวค่ะที่รักทุกคนเห็นไหมคะมะปรางค่ะมะปรางนะคะ สุกๆจากต้นเลยนะคะ ต้นไม่สูงนะเนี่ยซูหนี่ยืนนะคะซูหนี่ยืนก็ยังมีลูกนะคะ ลูกเหลืองอลามเต็มต้นเลยค่ะที่รักทุกคนเห็นไหมคะว้าวนะคะ เห็นไหมสดๆจากต้นเลยค่ะที่รักทุกคนว้าวนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหม ว้าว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 เห็นไหมคะ สุดยอดเลยมะปรางค่ะโค้ชโอเร็วๆเนี่ยค่ะ เนี่ยยังดกเลยนะคะที่รักทุกคนอุ้ยให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ สดๆจากต้นนะคะ ไม่ต้องไปไกลเลยนะคะ
มะปรางใช่ไหม
อยู่ข้างบ้านเรานี่เองใช่เนี่ยค่ะมะปรางอยู่ข้างบ้านเราเลยที่รักทุกคนเห็นไหมคะ นี่นะคะ นั่งใต้ต้น ชม ผลไม้นะคะ มีของกินเยอะแยะมังคุดมีลูกไหมคะ เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูมังคุดอันนี้ค่ะมังคุดนะคะที่รักทุกคนเห็นไหมมีลูกจริงๆไม่ได้ล้อเล่นนะคะนี่คือมังคุดนะคะ ยังไม่สุกนะ ก็ต้องรอก่อน เก็บกินได้ตลอดปีเลยนะคะ มังคุดต้นนี้ได้ประมาณ10 ปีแล้วค่ะที่รักทุกคนแต่มันต้นยังต่ำอยู่นะต้นได้ก้มค่ะที่รักทุกคนน่ะ เห็นไหมต้นเล็กๆแต่ว่าลูกเนี่ยออกดกมากนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย มีลูกจริงๆด้วย เห็นไหมคะลูกมังคุดโอเคนะคะที่รักทุกคนเก็บบรรยากาศดีๆมาฝากทุกคนค่ะ ให้เห็นนะคะเนี่ยค่ะ มังคุด โอเคนะคะ มะพร้าวว้าวนี่ก็มะพร้าวนะคะที่รักทุกคนเห็นไหมต้นเล็กกระจิ๊ดเดียวค่ะลูกดกมาก ลูกดกมากค่ะที่รักทุกคนนี่นะคะ มะพร้าวนะได้ก้มมานะที่รักทุกคนได้ก้มเอาเพราะว่ามันต้นต่ำก้ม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  มีตั้งหลายแซงนะคะที่รักคนหลายทลายหลายแซงนั่นเองนะคะโอ้โหเยอะมากแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะยังมีนะคะ เป็นสับปะรดค่ะ นี่คือสับปะรดนะคะที่รักทุกคนไม่รู้มีตั้งหลายหัวเนี่ยหนึ่งแล้วนะ นี่หัวที่สอง เห็นนะคะที่รักทุกคนหัวที่สอง ว้าวสุดยอดจริงๆค่ะ